สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ทีมงานบ้านนาพาเพลินพวกเฮาบ่ได้ไปถ่ายบุญไสมื้อนี้ว่าสิเข้าป่าเนาะอากาศมันร้อนหลายมื้อนี้ก็เลยว่าสิเข้าไปอ่าหาหมากไม้อยู่ป่า อันนี้ก็แม่นหน้าตาทีมงานของพวกเฮาที่จะเข้าไปหาหมากไม้อันทีมงานที่ถือของนี่บ่แม่นสิไปหาปลาเด้อนี่เด้อเพิ่นสิไปใส่เอาหมากไม้เป็นหมากไม้ชนิดหนึ่งเด้อเป็นหมากไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติที่แซ่บหลายยามนี้เดือนสี่เดือนห้าก็แม่นฤดูของหมากไม้ชนิดนั้นเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันว่าหมากไม้ที่พวกเฮาพาไปหามื้อนี้แม่นหมากไม้หยังตอนนี้อ่าเวลาสองโมงเนาะแดดกำลัง
แดดกำลังฮ้อนแดดกำลังฮ้อน
แดดกำลังร้อนเลย แดดกำลังได้ที่เลย
ออนไลน์เนาะออนไลน์นี่คือว่าหยุดก่อนนะผลงานตัวนี้กันเนาะ
โอ้วิถีชีวิตแบบ อันนี้ก็แม่นวิถีชีวิตแบบบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะแม่นนี่เนาะนี่เนาะโอ้เด็กน้อยพุ่นน่ะเพิ่นหาบนา <laughs> เพิ่นย่านกล้องเพิ่นมาแต่ไห้แต่นาเนาะนี่เนาะน้องน้อยเพิ่นมาแต่ไห้แต่นาไปถ่ายเพิ่นแล้วเพิ่นย่านหน่อยหนึ่งตอนนี้เรากำลังตามน้องๆเพิ่นเนาะอันนี้เป็นทีมงานเฮาเด้อทีมงานเฮาถือว่าเพิ่นเป็นอ่า professional เรื่องหาหมากไม้ชนิดนี้เดี๋ยวเพิ่นสิพาพวกเฮาไป <laughs> ไปหามื้อนี้พอเพิ่นเป็นเจ้าถิ่นเนาะพวกเฮาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นพาไปทางใดก็ไปนำถือว่าหมากไม้ที่พวกเฮากำลังจะตามหาอยู่ตอนนี้แม่นอยู่แม่นอยู่ในเขตบริเวณของบ้านตะหลุงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเดี๋ยวจะหน่อยได้เห็นกันเลยว่าหมากไม้ที่พวกเฮาตามหาน่ะแม่นมันหน้าตามันสิเป็นจังไดเพิ่นกำลังส่องหาว่ามีบ่ต้นนี่เห็นบ่อ่าทีมงานเฮาเห็นแล้วเด้อต้นนี้เด้อทีมงานเฮาเพิ่นน่ะเพิ่นเห็นแล้วเอาเลยเด้อบาดนี้เพิ่นก็สิเริ่มแล้วบาดนี้เบิ่งเด้อหำเด้อระมัดระวังเด้อพุ่นน่ะโอ้มืออาชีพเนาะมืออาชีพเลยเพิ่นกำลังสิขึ้นแล้วบาดนี้นี่เนาะเพิ่นกำลังสิขึ้นเอาลงมาแล้วบาดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าหมากไม้นี่มันสิเป็นจังไดหมากไม้ตัวนี้เนาะคือหากินยากแต่มันต้อง <laughs> มันต้องได้ปีนต้นไม้จึงสิได้กินหมากไม้ตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะตอนนี้น้องเพิ่นเอาลงมาแล้วพุ่นน่ะโอ้เก่ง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 พุ่นน่ะนี่เนาะน้องน้อยเพิ่นเอาลงมาแล้วหมากไม้ที่เราตามหาก็คือ หมากยางเนาะอันนี้หมากยางบ่ฮู้ว่าอ่าทางอื่นหรือว่าภาษาอื่นมันจะเอิ้นหยังเนาะแต่ว่าทางเขตซุมเฮานี่แม่นว่าเขตไทยสวรรค์เขตมันเอิ้นว่าหมากยางเนาะตอนนี้
มันกำลังเหิมเนาะ
ก็ เหตุผลง่ายๆคือมันเป็นยางเนาะเวลาเราแกะออกมามันจะเป็นยางเนาะ คือว่าอันนี้แม่นมันกำลังเหิมเนาะมันอาจจะยังสุกได้บ่เต็มที่ปานใด นี่เนาะ โอ้หมากยางเด้อนี่เด้อ นี่แม่นหมากไม้ที่พวกเรามาตามหามื้อนี้
นี่พี่น้อง มันสุกมันจะเป็นสีนี่พี่น้อง
นี่เนาะ นี่นี่
สุกเป็นสีนี่
คันมันสุกแล้วมันจะเป็นสีจังซี่เนาะ
รสชาติมันจะออกสมหวานพี่น้อง
รสชาติมันสมๆหวานๆเนาะ
ขนาดแกะออกมาแล้วก็น้ำน้ำลายนี่ไหลแล้วตอนนี้
เอาลองกินมึงดูกินให้เบิ่งเบิ่ง
อืม
เป็นไง รสชาติ
ออกสมหวานพี่น้อง
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บเลย
แบบว่าแซ่บแบบว่าแบบสิว่าจังได้ดีพี่น้องเนาะสำหรับคนที่ว่ามักกินส้มแบบออกสมหวานกันมาบางอย่างพี่น้อง
นะรสชาติมัน
รสชาติเป็นทรงนี้
มันจะคล้ายๆกับมังคุดอยู่บ่เนื้อมัน
มัน มันก็บอกค่ายเนาะ
เอาเอาลองแกะอีกหมากที่สอง
คันว่าสิค่ายมันค่ายไอ้มีดมักต้องพี่น้องเนาะมีดมีดมักต้องหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่ากระท้อนนะนะ
เออเออ อืมอืมอืม อ่ะลองลอง
มันก็สิมียางอย่างนี้บ่แกะมาเป็นสีนี่
อ่ะลองแกะมาอีกเบิ่ง นี่เนาะโอ้เพิ่นกำลังแกะนี่เนาะ
อ๋อเห็นบ่พี่น้องอองเหลืองนี่
อ่า เนื้อเหลืองๆส้มบ่
พอกินพี่น้องที่ว่าส้มมันก็บ่ส้มบ่แห้งพี่น้องออกหวานๆน้ำหน้า
เอาลองมึงดู
แนะนำว่าผู้ใด มักหากินลายได้คันว่าได้บ่มักอย่ากินลายพี่น้องได้ขี่สิบ่ออก <laughs> มีมันใหญ่
<laughs> เฮาก็บ่กินในมันตัว
อืม
บ่กินในมันบ่แซ่บอีกบ่
อืม
นี่เนาะโอ้ <laughs> นี่เนาะกระทุยทีมงานบรรณามาเพลินพวกเฮาฟาดไปแล้วสองหมาก <laughs> ได้ฟิวบ่
เจ็บผิวนะพี่น้องเอ้ย
ปกตินี่เฮากินกับอ่ากับแจ่วเนาะ
กับแจ้วหรือเขาไปสวกอะไรพี่น้องเขาไปว่าเขาตีน้ำปลาแดกพี่น้องเนาะแตะลงโต๊ะโต๊ะน้ำปลาแดกบานนี่เขาขัวไปหัวบ่อลงซอยล้งไป
เอ อเอาไปซั่ว โอ แซ่บเป็นบ่
ปีมคนโอ้ยสดเลยพี่น้องเอ้ยจังซีบอกให้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องๆเพิ่นขึ้นมายางอีก ถือว่าทีมงานเฮาตอนนี้เพิ่นขึ้นต้นที่สองเลยเนาะ เพิ่นขึ้นไปแล้วพุ่นน่ะอยู่ปลายพุ่นดุกดิกดุกดิกอยู่ ถือว่ามักย่างนี่ลักษณะแม่นต้นอานะบ่แม่นต้นเนาะ เอฟ ซี นี่เด้อมันจะเป็นเครือเด้อมันจะเป็นเครือเด้ออ่านะคือเขาเอิ้นว่าเครือหมักยางมันจะบ่แม่นต้น แต่ว่ามันเครือมันนี่จะขึ้นไปตามต้นไม้เนาะ และหมักยางนี่มันจะเกิดอยู่ในเขาเอิ้นว่าป่าที่เป็นลักษณะอากาศแบบร้อนชุ่มนี่ เป็นป่าดินทรายแล้วก็เป็นป่าแบบเขาเอิ้นว่า ดินดำน้ำสุ่มหั่นนะกันป่าโคกมันก็สิบ่เกิดอีกเด้อสำหรับเครือหมักยางนี่เนาะต้นหรือว่าต้นหมักยางนี่มันจะเป็นเครือคือจังซี่ หมักยางนี่จะจะมีแต่ฤดูเดียวเด้อนี่คือช่วงเดือนเดือนสี่เดือนห้าเท่านั้นเด้อคันหมดฤดูแล้วก็แม่นบ่ได้กินนี่น้องน้อยเพิ่นก็เอาเอาลงมาโอ้เพิ่นใส่พกเสื้อลงมาแล้วเนาะนี่เนาะหมักยางเนาะ นี่มันโสมหน้าทีมงานของพวกเฮาถือว่าขึ้นต้นไม้เก่ง นี่เนาะนี่นี่หมักยางโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อน นี่ หมักยางนี่เขาเอิ้นว่าเป็นหมักไม้พื้นบ้านเนาะ
แมน
คือว่ากินรสชาติจะแบบหวานๆส้มๆ
แมน
เออ
มันเป็นตรงนั้นแหละพี่น้อง
เออ
คือว่าผู้ใดอยากฮู้ก็มาเด้อมาบ้านเฮาก่อนแหละสิพาไปกินอยากกินอะไรติด
สิพามากินอ่า
ติดต่อมาทางแอดมินเพิ่นเด้อคันว่าอยากกินหมักย่างเนาะใน
เออ เดี๋ยวเบาทุยเพิ่นสิพาไปหาขึ้นหมักยาง
สิพาขึ้นหมักย่างได้
<laughs>
มันมีมันมีเฉพาะช่วงไอ้เดือนเมษาเด้อพี่น้องเขาสิมาก็มาในเดือนเมษาแหละแอดมาแหละสิพาขึ้นหั่นน่ะ
อืมอืม เออเออ
ผู้ใดขึ้นเก่งหรือผู้ใดว่าเออมักกินหมักย่างเนาะอยากลองเบิ่งว่าเป็นเป็นอะไรกกมันเนาะ
อยากลองเบิ่งเนาะ เดี๋ยวทีมงานบรรณาพระเพลินพวกเขาจะพาไป
จะพาไป
เออเออเออ ถือว่ากินนี่คันว่าจากอาณาปกติแล้วนี่เฮากินนี่หั่นอยากกินในมันก็ได้เนาะอยากอื่นก็ได้
แมนแมนแมน
บ่อยากอื่นก็ได้
แมน
อ่าคันว่าอื่นนี่เวลาถ่ายนะมันยากยากหน่อยนึง
มันยากๆนิดนึงมีปัญหานิดนึงอะไรเนาะคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย คันว่าคันว่าบ่คันว่าบ่กินเม็ดบ่กินในมันนะ
<laughs> มันก็
มันก็รสชาติมันคือบ่ได้ฟีลบ่คักปานใดขนาดพี่น้องมันบ่สะใจเนาะ
<laughs> มันต้องได้อื่นในเนาะ
อ่าเพราะว่าในมันนี่เวลาเขาแบบว่าคันเขาสิกินใส่แจวแบบเขาสิอมในมันเลยแบบว่า มันสิมีรสชาติหลายกว่านะ
อืมอืม
คันเขาสิอมแล้วบ้วนถิ่มมันรสชาติมันบ่อยากได้พี่น้อง
อืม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 โอ้ทีมงานของพวกเรากำลังขึ้นเลยตอนนี้เบิ่งเด้อหำเด้อ จับดีๆเด้อ ระมัดระวังเด้ พุ่นน่ะว้าโธ่แต่ละคนโซสกิล เบิ่งเด้อให้จับดีๆเด้
เก่งมันเก่งเนาะ
เออ คือว่าปกติแล้วนี่เด็กน้อยอยู่เขตบ้านเนี่ยเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เขาเจ้าผักโรงเรียนนี่เขาเจ้าก็สิไป อ่าหาขึ้นและเขาเจ้าก็สิไปหาขึ้นแล้วก็เขาเจ้าก็เอาไปขายอยู่ตลาดนัดบ้านบ่อหินกาว และทีมงานเฮาอยู่หลุมก็ถือว่า
กินไปเรื่อยเนาะ
กินไปเรื่อยเลย
อันนี้ได้
อันนี้ก็แม่น นี่เนาะอันนี้ก็แม่นหมักยางเด้อนี่เด้อนี่แหละหมากยางแหละนี่มันเป็นยางก็เลยว่าหมากยางอืมเอาลองกินให้เบิ่งเบิ่ง
ได้ หมักยาง อันนี้หมักยางพี่น้อง เป็นยาง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
อืมอืม
คันมีรสดีใส่โฮยๆแห้งขักพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืมเป็นไงรสชาติ <laughs> หลับตา
มันก็สิว่า สิส้มแห้งกับบ่ส้มแห้งนะพี่น้อง
อืม
มันออกส้มๆหวานๆรสชาติมันแบบว่ากำลังดีอะนะ
อืม อืมอืมอืม แล้วตอนนี้เนาะ เพิ่นขึ้นไปเอาเพิ่นก็ลงมาแล้วตอนนี้เป็นไง ได้บ่หำโอ้นี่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 เหลืองเออเฮ้อเลยนี่มักยางนี่โอ้ หัวหน้าทีมเพิ่นลงมาแล้วนี่ถือว่าโอ้เพิ่นได้หลายเด้ เพิ่นใส่พกเสื้อลงมาเลยนี่ว้าโธ่หมักยางเนาะนี่เนาะหมักยางนี่นี่ตัวนี้
นี่หมักซุกนี่หมักซุกนี่หมักซุกนี่ตัวนี้เรื่องหักนี่
ตัวนี้เหลืองคักอะลีเอากระทุยลองแกะดูพิสูจน์เบิ่ง
มาอีกแล้วอันนี้เขาเฮิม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 
เอา เหิมเหิมไอ้ลองกินมึงดู
เอามาเฮิมนะพี่น้องเนาะ
เออมาโธ่
เออบังนี่ไว้ก่อนบังนี่ไว้ก่อนบังซุกนี่
เออ เสียมักเหิมบ่หรือมักสุกเลย
บังบังเฮิมเลยพี่น้องมันใหญ่ดีอยากลองบังใหญ่
มักเหิมนี่ว้าโธ่ อืมแต่แซ่บนะทุย
มันแบบว่ามันยังเหิมมันแก้ยากหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่กินได้เยอะนะ
อันนี้ <laughs> เออเออ ทาก่อนทำทาก่อน อ่าดูแกะไว้เลย
ก็ยากด้วย
บ่แกะหมักสุกเลย
มันบอกเนาะ
อ่าเรื่องขักเลยเนาะแต่แซ่บเนาะ
พี่น้องเด้อ
อืมนี่นะ
อืมหวานเลย
แซ่บปะ
อืม
ในมันคือบ่อื่นเลย
คืนดู พี่น้อง
อืมนี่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 
เรื่องหักอะไร
เป็นไงส้มส้มแห้งปะ
หืม
โอ้กินไปแต่แซ่บเนาะ ส้มแห้งปะ
พอกินพี่น้องพอกิน
อันนี้ก็เป็นหมักไหม้ธรรมชาติเด้อหมักไหม้ตามธรรมชาติตามป่าตามดงบ้านเฮา คือว่าพอได้อยู่ได้กินฮอดยามมันแหละพอได้อยู่ได้กินอยู่ฮอดฤดูมัน ตอนนี้ทีมงานของเฮาอย่างมาเรื่อยๆเนาะ แล้วพอดีมาเห็นอ่า กกหมักแงว ต้นหมักแงวเนาะตอนนี้ถือว่ากำลังสิสุกเลยกำลังเลื้องเลยโอ้ มันกำลังแดงเนาะครับเนาะ กินได้หรือเปล่าซ้ำนี่ อ่า เอามาเบิ้งมาเบิ้งจากพั่วเบิ้งดูฮึบนี่เนาะโอ้หมักแงว กำลังเหลืองเด้อนี่เด้อกำลังสิสุก หวานบ่ ซีมเบิ้งเพิ่นว่า <laughs> นี่เนาะโอ้ทีมงานข่อยนี่เก่งขนาดเว้ยบริยานขึ้นปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับเดี๋ยวให้โกลิงอีก <laughs> นี่เนาะเอากระทุย พิสูจน์อีกด้วยหมักแงว
โอ้อิ่มแล้วมัน
<laughs> จะเพิ่งว่าแบบนั้น ต้องกินต้องกิน อ่าโอเค
อันนี้บ้านเจ้ามีบอลในวันนี้เนาะ
<laughs> บ้านเจ้ามีพอเนาะ
เออครับบ้านเจ้ามีมาไอ้มาบ้านข่อยเด้อมาบ้านเจ้าบ่มี
บ้านเจ้าบ่มีมาหามาบ้านคอยเพิ่นว่าเด้อเดี๋ยวสิไปให้ โอเค อ่าลองลองกินเบิ่งดูจังหวะ
เดี๋ยวสิซีไปเบิ่งก่อนหมักหนึ่งก่อน
เพิ่นหมักแง้วเนาะตัวนี้หมักแง้วบ่แม่นหมักคอแลนบ่แม่นหมักลิ้นจี
หมักแง้วเนาะ พี่น้อง
นี่เนาะ
ไปส่งนี่พี่น้อง
อ่า อ่าลองเบิ่ง
พี่น้องเด้อ
อืมเป็นไงรสชาติ
อันนี้ก็ สมสมสมหวานพี่น้อง
สมๆหวานๆเนาะ
หวาน
ลิ้นจนรั่วเนาะ
นี่จะรู้ว่ามันสมแหง
งานของพวกเรา เดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะเลาะดงเลาะป่าอยู่นี่แหละมื้อนี้ ถือว่า เราได้หมักไม้ก็คือหมักแง้วหมักย่างได้หลายเติบเลย ตอนนี้ทีมงานเรากำลังสีผ้าไปหาอีกเพิ่นว่ายังมีหมักย่างหลาย นี่แหละเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาหมักไม้หมักตอกอยู่ตามดงตามป่านี่พอได้อยู่ได้กินไอ้ หมักย่างนี่มันก็สิเกิดแต่เฉพาะบางพื้นที่เด้อ บางบ่อนกับบ่มีเลยคือป่าโคกป่าหยังนี่ก็จะบ่มี แต่คือเขตบ้านตะลุงนี่ถือว่า บ้านตะลุงสีหอม ดงมะกอนี่ถือว่าหลาย นี่เนาะน้องๆเพิ่นหาอยู่หากินแบบ แบบเพิ่นว่าวิธีแบบ ชาวบ้านวิธีแบบบ้านๆนี่ เพิ่นซี่แบบแบบนี้แสดงว่ามันอยากมีสัญญาณแล้ว <laughs> เพิ่นเห็นแล้วหมักยางเนาะพุ่นละอยู่ปลายไม้พุ่นละ แต่ว่ามันสูงตัวนี้มันหกโพด สิบ่ได้ขึ้นเอา เป็นอะไรเห็นบ่ เห็นแล้วบ่ นั่นเนาะเวลาเพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นส่งสัญญาณเลยถือว่าเพิ่น ลุยเลย โอ้ตามกันละ
ไม่แช่กันได้เลยใหม่
บ่บ่ดึงบ่อันนี้เนาะ นี่มันจะเป็นเครือแบบนี้เด้อนี่เด้อ
อ้าว
หมักยางนี่ได้มาแล้วนี่หมักยางนี่พี่น้อง นี่เนาะหมักยางมันสิอยู่ตามต้นไม้เด้อนี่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 
อันนี้มันดิบอันนี้มันดิบเลยสิ
โอ้นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่เด้อที่ถ่ายเบิ่งนี่นี่เขียวๆนี่เออก็บ่ได้สูงเนาะต่ำๆนี่เนาะนี่นี่นี่โอ้ยอ่อนซอนเด้
มันดิบอยู่แต่
อยากเอามาปลูกอยู่เฮือนเด้เนาะ เลาะป่าพี่น้อง บ่ได้ไปถ่ายบุญพระเวทบุญบังไฟอยู่ไสเด้อมื้อนี้เด้อทีมงานบ้านนาพาเพลินพวกเฮา เลาะอยู่ในดงในป่านี่แหละมื้อนี้ เพิ่นเห็นเป้าหมายแล้วเพิ่นหลอกเป้าแล้วก็ถือว่า เพิ่นก็สิ ส่องแลเบิ่งก็ถือว่าเพิ่นก็สิขึ้นแล้วได้บาดนี้ บ่ได้ยากได้นี่ นี่นะ ทีมงานเพิ่นขึ้นพุ่นน่ะโอ้ย ถือว่าวิชาชีพเพิ่นนี่บ่ธรรมดาเนาะพุ่นน่ะความคล่องโตในการปีนโอ้ต้นนี่หลายได้นี่ พุ่นน่ะดกเติบได้นี่ อ่าน้องๆเพิ่นนี่เพิ่นฮู้รสว่าต้นใดหวานต้นใดส้มเนาะ นี่เพิ่นว่าต้นนี่หวานเพิ่นว่า ต้นนี้มาตัวใดหวานเอาลงมา เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่ง อืม เวลากินนี่แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
แต่ว่าเวลาถ่ายนี่คืออุกอยู่
อุกหน่อยหนึ่ง
<laughs> เพราะว่าเขากินแล้วอื่นในมันเลย
คันบ่อื่นในแล้วมันบ่แซ่บพี่น้องต้องอื่นใน
ต้องอื่นในเนาะ
ต้องอื่นใน
คันบ่อื่นในแล้วมันจะบ่ได้ฟิลเนาะ
บ่ได้ฟิลถามว่าบ่ได้ฟิลก็แม่นสิบ่มันบ่แซ่บก็แม่นพี่น้อง
เออเออเออแต่ว่ากินแล้วต้องอื่นในแต่ว่าเวลาอุกอะไรอุกเวลาอันถ่ายพู้นแหล้วอืมมันจะออกยากหน่อยหนึง
อื่นใน เวลาถ่ายพี่น้อง แม่น
<laughs> เอาไปทีมงานของเราเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปอีก ไปต้นต่อไปเนาะไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเนาะเขาจะได้หลายบ่ นี่เนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นล็อกเป้าแล้ว ปึ๊บเพิ่นก็สิขึ้นรถแล้วนี่บ่ได้ยากเลยนี่ นี่ ปุ๊บปับปุ๊บปับเราได้นี่ นี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ มักย่างเด้อคันผู้ใดบ่เคยเห็นเด้อ เอฟ ซี เด้อมักย่างนี่นะสิอยู่ต่ำๆเลยนี่ อยู่ต่ำแน่อยู่สูงแน่ก็มีนี่เด้พุ่นน่ะทีมงานเฮากำลังขึ้นพุ่นน่ะ คือว่า
ต่อเนาะ
หลังจากที่พวกเรานั่งพักผ่อนหน่อยหนึงทีมงานพวกเราก็สิลุยต่อเนาะ สิพาไปหาหมักไม้หมักย่างอีกไปลุย นี่เนาะ คือว่าโอ้ คือว่าทีมงานเราเห็นแล้วตอนนี้เพิ่นล็อกเป้าแล้วเนาะ เพิ่นกำลังสิขึ้นแล้วตอนนี้
กินเครือกินเครือ
โอ้ รอบนี้ถือว่าปีนเครืออย่างเดียวเนาะ เบิ่งเด้อค่อยๆเด้อ มันบ่ขาดบ่เครือนี่
บ่มันมัน
เออมันมันมันว่าคือว่าทีมงานของเราก็จะจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
เรื่องผักเลยพี่น้อง
เหลืองขากะลิตัวนี้อุ้ยงามเอาด้วย
อันนี้คือสีหวานอำลำเลยพี่น้องเลย
<laughs> เอาด้วยกระเทยจัดด้วย อือจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
อืมพี่น้อง บีบพี่น้องบีบขึ้นมาบีบมาบีบมาบีบมา
จวด ไปพี่น้อง อือหือเป็นไงรสชาติ
อื ม หวานหวานครับดูนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
โอ้ หมักไหม้บ้านเฮานี่แหละจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
กินลายบดีพี่น้องเลยกินลายบดีเด้อ
ไป เป็นไง
มันถ่ายยากพี่น้องเอง
โอ้หล่นลงมาหลายเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
จัดไปอีกหนึ่งผลงาน
กินด้วยกันพี่น้องกินด้วยกันเด้อเรื่องหาลี
อืมเรื่องหักเลยนี่อืม เป็นไงแซ่บบ่
พี่น้องแซ่บหลาย
เป็นน้องๆเพิ่นเอาลงมาแล้วทีมงานของพวกเรา เป็นไงถือว่าหมากอะไรต้นนี้ถือว่าหลายเนาะมีแต่หมากเหลืองๆเลยนี่ อืมแอะมาอีกจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
กินพี่น้องจัดพี่น้องเลยเรื่องอะไรพี่น้องเรื่องหาลี
นี่อืม หนึ่งผลงาน
เรื่องหักลีมาเนี่ย
เอาผลงานที่สามแล้วตอนนี้จัดไปอีกอื
เรื่องเด้อ อืม
ม เป็นไงรสชาติ
อืม ขักหลายรุ่นหน่อยนี่ขักหลาย
หวานป่ะ
หวานหน่อยหวาน
อ่าอ่าทีมงานของเราก็ลงมาอีกแล้วเนาะเดินงานมาตลอด เอาเปิดเลยโอ้ยผลงานเนาะทีมงานเขานี่เพิ่นว่าเพิ่นใส่พกเสื้อมันสบายเพิ่นว่า มันขึ้นมันลงสบาย นี่เนาะโอ้ยหลายอีหลีพุ่นน่ะ นี่นี่นี่อ่าตัวเหลืองเออเฮ้ออยู่ได้นี่
สุกบ่ โอ้ยเหลืองๆเลยเนาะแน่นอนเลย
หยุดก่อน เหลือจากของก็มาใส่กระตาเด้อ เอฟ ซี นี่เด้โอ้ยหลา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 ย หมักยางออนซอนเด้เนาะมีแต่หมักงามๆ พุ่นน่ะทางมันก็มาอีกแล้วนี่อ่าโธ่เหลืองเออเฮ้อเลย นี่นะหมักยางล้วนๆ อืมงามงามงาม
เมื่อบัดนี้
เออ ป่าตอนนี้ของเขากะ เอาหมักยางได้หลายเติบเลยเนาะเต็มกระตาแล้วก็เต็มของพร้อมนี่ก็สิกลับเลยได้บัดนี้สิเมื่ออะไรบัดนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะติดตามเด้อพวกเราจะเอาไปเฮ็ดเมนูหยังแหน่บัดนี้พวกเราจะเอาไปเฮ็ดกินจังไดหมักยางนี่เนาะ กินแบบอ่าแบบบ่ใส่แจ่วบ่หรือว่ากินแบบธรรมดาก็กินก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะเอาไปเฮ็ดเป็นเมนูกินส้มให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะก็ถือว่าขอบคุณขอบใจหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะและขอฝาก เอฟ ซี ทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่อง YouTube บ้านนาพาเพลินของพวกเราแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราได้เห็นคลิปใหม่ๆออกมาให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าทีมงานบ้านนาพาเพลินของพวกเราก็ต้องกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายดีเนาะ โอเคบ๊ายบาย